What's up What's up <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะมาทักทายเพื่อนๆแบบ street street นิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่ผู้คนทุกคนได้เห็นหน้าคลิปนะคะ คือวันนี้ปุ้ยจะเอา sneaker สองรุ่นนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อย่างอื่นเลยปุ้ยขอสวัสดีหนุ่มๆ แล้วก็สาวๆนะคะ เพราะว่าวันนี้วิดีโอของเราไม่ใช่เฉพาะสาวๆนะคะ จะมีหนุ่มๆเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาดู sneaker กันนะคะ คือ sneaker นี่ก็คือผู้หญิงผู้ชายใส่ได้เหมือนทุกคนรู้เลยนะคะ คือไปดูกันเลยนะ นี่เลยคือสองรุ่นนี้นะคะคือ Adidas Superstar นะคะ แล้วก็ Nike Air Force One นะคะ อ่า ตอนนี้คืออ่าปุ้ยมีอยู่สองคู่ ไม่ใช่สิ คือ <laughs> มีอ่า Air Force One หนึ่งคู่ แล้วก็มี Adidas Superstar อยู่สี่คู่เลยนะคะ เพราะว่ารักมากนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาบอกทุกคนว่าทำไมปุ้ยถึงชอบนะ คือวันนี้ปุ้ยจะเอาสองคู่นี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าอ่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ความแตกต่างมันจะไม่เยอะนะ แต่มันก็มีอยู่นะคะ คือเรามาดูอ่า Nike Air Force One ก่อนเลยนะคะ Nike Air Force One ทรงเขาก็จะเป็นอย่างนี้ คลาสสิกเหมือนทุกคนเคยได้รู้ได้เห็นมาเลยนะคะ อ่า คู่นี้ปุ้ยได้มาประมาณอ่าสองสามปีแล้วนะคะ คือใส่จะเห็นสภาพว่ายังเหมือนใหม่อยู่เลยนะคะ ใส่ได้ไม่นานนะคะ คู่นี้ อ่า แล้วก็คู่นี้ Adidas Superstar อันนี้ อันนี้อ่า <laughs> ปุ้ยเหมือนปุ้ยที่ปุ้ยบอกไปนะคะ ปุ้ยมีอยู่สี่คู่นะคะ คือปุ้ยจะซื้อมาเก็บไว้นะคะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่สภาพมันก็เลยเหมือนใหม่นะคะ คู่นี้ แล้วคู่ที่ปุ้ยใส่แล้วปุ้ยไม่กล้ามาให้นะทุกคนมาให้ดูนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันมันเน่ามากเลยนะคะ <laughs> คือปุ้ยอ่าเวลาเขามีเซลล์ปุ้ยจะเขาจะมีซื้อหนึ่งแล้วก็อีกคู่หนึ่งอ่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปุ้ยก็เลยจะได้มาปุ้ยก็เลยซื้อมาพร้อมกันสี่คู่เลย เพราะว่าปุ้ยใส่ตลอดนะคะ คือรองเท้าอ่า Adidas Superstar นี่ปุ้ยใส่มาตั้งแต่เมื่อ แปดเก้า ปีที่แล้วนะคะ คือใส่มาเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวปุ้ยจะมาบอกความแตกต่างนะคะ ทั้งสองคู่นี้ ความแตกต่างที่ปุ้ยเห็นได้ชัดนะ คือว่าปุ้ยใส่คู่นี้เข้าไปแล้ว ปุ้ยจะดูสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่า อ่า นี่ตรงนี้มันจะหนาๆขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างใน cushion ของเขานะคะ มันจะนิ่ม มันจะนิ่มแล้วมันจะหนากว่า Superstar นะคะ Superstar นี่มันคือจะไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ แล้วก็ข้างในมันจะบางนะคะ ส่วนความแตกต่างอันที่สองก็คือที่ปุ้ยบอกนะคะว่า cushion ข้างในนะคะ อันนี้มันอของ Air Force One มันจะหนากว่า Superstar มันก็เลยให้ความแตกต่างอีกข้อหนึ่งก็คือ Air Force One มันจะนุ่มกว่านะคะ ถ้าเราใส่ในแบบวันที่แบบ ออกไปข้างนอกจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือปุ้ยจะใส่เวลาปุ้ยไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าวันไหนที่ปุ้ยรู้ตัวว่าปุ้ยต้องเดินทั้งวันเหมือนไปแบบ outlet อะไรอย่างนี้นะคะ คือแบบห้าชั่วโมง up นะคะ ปุ้ยจะใส่คู่นี้ แต่ถ้าเป็นคู่นี้ก็เป็นเหมือนแบบ everyday sneaker ของปุ้ยเลยนะคะ คู่นี้ก็คือ เพราะว่าคู่นี้มันจะแบบ เหมือนกับว่าคู่นี้มันจะให้ ความสบายประมาณ ห้าชั่วโมงนะคะ ห้าหก ชั่วโมงได้นะคะ แต่คู่นี้ก็คือได้ทั้งวันเลยนะคะ ก็อย่างที่ปุ้ยบอกไปว่ามันนุ่ม ถึงมันจะถึงคู่นี้ Superstar มันจะไม่นุ่ม แต่มันก็เป็น sneaker ใช่ไหมคะ ยังไงมันก็สบายกว่ารองเท้าส้นสูง หรือว่ารองเท้าแตะอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนก็คือว่า นั่นก็คือ สองความแตกต่างนะคะ ที่ปุ้ยเห็น นอกจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ ส่วนอ่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนถามว่าถ้าระหว่างสองคู่นี้จะให้ปุ้ยเลือกนะคะ ระหว่างสองคู่นี้คือปุ้ยจะเลือกคู่ไหนนะ ปุ้ยจะเลือกเป็นคู่นี้นะคะ อ่าเพราะว่าปุ้ยชอบทรงแล้วก็สีแล้วมันให้แบบ everyday look ได้นะคะ เพราะว่าปุ้ยก็เคยทำอ่าวิดีโอเกี่ยวกับอ่า อ่าชุดที่ใส่กับ sneaker สีขาวไปแล้วนะคะ ก็คือ Superstar คือปุ้ยว่าสีมันให้นะคะ ทุกคนสีมันขาวดำมันให้กับ everyday look นะคะ คือปุ้ยจะใส่เสื้อผ้าแบบเสื้อสีอะไรก็ได้กางเกงสีอะไรก็ได้ แต่แบบพอใส่รองเท้าคู่นี้เข้าไปก็คือว่ามันแบบมันจบนะคะ มันโอเคมัน match นะคะ ส่วนคู่นี้ ปุ้ยทุกคนจะเห็นว่ามันปุ้ยไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าปุ้ยอ่าปุ้ยมี แค่คู่เดียว สีอ่า สีอ่าขาวกับฟ้า แล้วขาวกับฟ้ามันคือมันแบบ มันไม่ได้ให้ everyday look ขนาดนั้นเหมือนขาวดำใช่ไหมคะ ปุ้ยก็เลยอ่าไม่ค่อยได้ใส่คู่นี้นะคะ ก็คือก็อย่างที่ปุ้ยบอกไป ถ้าปุ้ยจะเลือกคู่ไหนคู่หนึ่งจริงๆ ปุ้ยจะเป็นอ่าจะเป็นอ่า Adidas Superstar นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งราคามันก็ถูกด้วยนะคะ ทุกคนถูก มันก็ไม่ถูกมากแต่มันถูกกว่า Air Force One แล้วก็มันหาซื้อได้ง่ายนะคะ อ่า ปุ้ยรู้นะว่ามันเป็นทั้งสองคู่เนี้ยมันเป็นคู่ที่แบบ popular มากๆเลยนะคะ คือหนุ่มสาวเป็นจะเป็นสาวใหญ่สาวน้อยคือแบบใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ ปุ้ยก็เลยอยากเอาสองคู่นี้มาให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพื่อเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะแบบ กำลังดูอยู่ระหว่างสองตัวนี้นะคะ แต่ถ้าแบบ ถ้าทุกคนถ้าใจมันไปทางแบบ Air Force One มากกว่านะคะ ปุ้ยก็แนะนำว่าให้ซื้อขาวล้วนนะคะ เพราะว่ามันจะเราจะใส่ได้บ่อยนะคะ แล้วปุ้ยรู้สึกว่า รองเท้าคู่ไหนที่แบบซื้อมาแล้วปุ้ยใส่ได้บ่อยก็คือแบบปุ้ยรู้สึกว่ามันคุ้มนะคะ เหมือน Adidas Superstar ก็คือว่า ใส่บ่อยมาก ใส่ทุกวันใส่แบบ ใส่ ใส่ตลอดนะคะ คือปุ้ยเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่รองเท้าแตะอยู่แล้วนะ แล้วปุ้ยเป็นคนที่ชอบ sneaker นะคะ คือแบบเนี่ยคู่นี้ก็คือแบบใช้มาหลายปีแล้วนะคะอ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากตัดสินใจซื้อ ก็ปุ้ยว่าทั้งสองคู่ก็สวยทั้งสองคู่นะคะ ปุ้ยถึงมีทั้งสองคู่เลย แต่ถ้าแบบคิดว่าปุ้ยอยากได้ขาวล้วนไหมปุ้ยไม่อยากได้ขาวล้วนนะคะของ Air Force One ปุ้ยคือว่าแบบ เอ่อเพราะว่าใส่คู่ของ Superstar ก็ถือว่าโอเคแล้วไม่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 จำเป็นต้องเป็นขาวล้วนนะคะ ไม่แน่อนาคตอาจจะแบบอ่าเยอะเอ่อมีอีกนะคะ แต่น่าจะเป็นสีอื่นมากกว่านะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆเหมือนแบบ Nike ปุ้ยก็มีอีกรุ่นอื่นเหมือนกันนะคะ ถ้าทุกคนอยากให้ปุ้ยเปิดกุ อ่าเปิดกุ เอ่อ sneaker นะคะ ปุ้ยอาจจะมาทำในอนาคตนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากดูให้เพื่อนๆติดตามนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะทำเกี่ยวกับ แฟชั่น แล้วก็ไลฟ์สไตล์ luxury แบบ ทุกอย่างเกี่ยวกับแฟชั่น คนนี้ทำค่ะ คือแบบถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามปุ้ยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วย ระหว่างสองคู่นี้ วันนี้ก็ขอจบไปแค่นี้นะคะ แล้ว ปุ้ยก็เชื่อว่าวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับปุ้ยคือปุ้ยชอบทั้งสองคู่นะคะ แต่ถ้าจะให้เลือกก็ Superstar นะคะ Adidas นะคะ นั่นก็คือสไตล์ของปุ้ยนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ แล้วเราไปเจอกันวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะลงอ่า อ่าชุดการแต่งตัวกับ Superstar Adidas ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย